ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระเลิศประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ได้สิคะ เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้มข้น จึงป้องกันฟันผุได้ดี ดูแลทั่วถึงทั้งช่องปาก แม้ใช้แค่นิดเดียว เราจะบีบเต็มแปรงให้เปลืองทำไมล่ะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มีรสอ่อนโยนด้วยค่ะ
ดาวนี่สูตรใหม่สำหรับหน้าฝน ตากผ้าหน้าฝนใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ยังแต่ไม่ใช่ทุกคนนะ อยู่นั่นหอมนาน ต้องดาวนี่แพชชั่นสูตรใหม่ หอม2เท่า ช่วยต้านกลิ่นอับหอมนานเกินคาดดาวนี่
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ตูมตามหอมกรอบอร่อยเต็มเต็มคำตูมตามเคี้ยวงำข้าวโพดชันชีสกายรสนม spicy ชีสแซ่บบาร์บีคิวกรอบต้องตูมตาม
สนุกตั้งแต่เด็กเพื่อนกันตั้งแต่เล็กตูมตามกรอบหอมอร่อย